สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ อยู่กับผมกูขับคูโบต้าแล้วไง หลายคนสงสัยครับ ชื่อช่องได้มาจากไหน ได้มาจากช่อง YouTube ช่อง TikTok ครับ กูขับคูโบต้าแล้วไง ชื่อเดียวกันครับ เห็นคนติดตามเยอะ เลยทำเล่นไม่ได้ ก็เลยเอามาทำเป็น YouTube ครับ เก็บไว้ให้พี่น้องได้รับชม เพื่อถ่ายทอดจิตอารมณ์ ออกมาทางวิดีโอ ฝากพี่น้องท่านที่เข้าดูใหม่ติดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับ วันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์ระหว่างเจ้า M6240 SUH กับเจ้า M6 6040 เรามาเจาะกันดูนะครับว่า มันต่างกันยังไง มันต่างกันตรงไหนบ้าง ดูอย่างภายนอกครับ ความสูง ตัวรถดอกยาง คันแรกดูผ่านหน้าก่อนครับ เท่ากันนะครับ ความยาวเท่ากัน ที่สองดูเบอร์ยางครับ เบอร์ยางเจ้า M62 ยางหน้าเขาจะให้มา นี่ครับ 9.5-22 มาดูเจ้า M60 ครับ เจ้า M60 เท่ากันครับ เบอร์เท่ากันครับ ที่เราดูเตี้ยๆแค่ดอกยางเขาอาจจะสึกไปหน่อย ธรรมดาครับรถใช้งาน อันนี้เพิ่งได้ไม่กี่ชั่วโมงเองครับ เดี๋ยวให้ดูชั่วโมงรถเลยนะครับ เดินต่อมาเรามาเจอตัวนี้ครับ ของ M60 ไม่มีนะครับ ตัวนี้ศูนย์เขาเรียกว่าตัวกาดกันความร้อน ตรงท่อตรงเครื่องอะครับ จะมากระทบตรงขาคนขับ ตอนที่เหยียบแป้นคลัตช์เหยียบคันเร่ง มีทั้งสองฝั่งนะครับ ช่วยได้ครับ คนขับบอกว่าช่วยได้ 60 ไม่มีนะครับ M60 M60 ความร้อนอ่ะ จะมากระทบตรงนี้หน้าแข้งอ่ะ ตอนเราขับตอนทำงานรถร้อนๆหน้าแข้งอ่ะร้อนร้อนอยู่นะครับ เดินต่อมา นี่ครับ ตัวกระจับมือ จับมือนะครับ อันนี้ของ M62 นะครับ M60 ไม่มีนะครับ ของ M60 มีฝั่งเดียวครับ อยู่ฝั่งซ้ายครับ อยู่ฝั่งทางนู้น ต่อมาครับ กระจกครับ จากศูนย์ เนี่ยครับ มีข้างเดียวนะครับ แต่ของ M62 มีสองข้าง ครับผม ไฟท้ายไฟเลี้ยวเหมือนกันนะครับ มุมองศาเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนตอน เนี่ยครับ ไฟหลอดดวงนี้ครับ อันนี้จะเป็น LED นี่นะครับ ที่เขาติดมาให้จากศูนย์ ฝั่งทางนู้นเป็นหลอดธรรมดา ครับผม ต่อมาเรามาดูข้างหลังกันบ้างครับ เจ้า M62 จะมีตัวนี้นะครับ เห็นศูนย์บอกว่าเอาไว้เซฟอุปกรณ์ เวลากระแทกครับ รถจะอุปกรณ์ทางด้านหาง จะช่วยซับอุปกรณ์ทางด้านหางนะครับ ครับผมเรามาดูของเจ้า M60 ไม่มีนะครับ นะครับ ข้อแตกต่าง พวก อีกอย่างเนี่ยครับ เจ้า PTO ของ M60 ของ M60 จะมีที่เปิดปิด PTO มีอยู่เกียร์เดียวนะครับ แต่มาดูเจ้า M62 นี่ เจ้า M62 ครับ มีอยู่2รอบครับ คือเราใส่ตรงนี้ไว้ แล้วเราไปเปิดปิดที่เดียวกันครับ ที่เดียวกันกับเจ้า M60 นี่ มีรอบ 540 รอบกับ 750 รอบ ครับผม ส่วนแตกต่างข้อต่อมา เนี่ยครับ พื้นตรงพักเท้าอ่ะครับ ของเจ้า M62 เจ้า M62 ประมาณนี้นะครับ พอเรามาดูเจ้า M60 ต่างไหมครับ ดูจากสายตายังไงก็ต่างครับ หลอดไฟ M60 ไม่มีนะครับ ส่วนในตัวข้างบนน่ะ เจ้าของเขาติดเองนะครับ ต่อมาครับ เรามาเปิดดูข้างในมันมีอะไรกันบ้าง มา เรามาชมกันครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับต้องใช้แรงนิดนึงครับ เทม นี่ ดูบึกบึนนะครับ เต็มซุ้มครับ เต็มซุ้มของเจ้า M62 บึกบึนดี ส่วนเนี้ยถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันเป็นพลาสติกนะครับนี่ เราให้ดูกันไปก่อนนะครับ ส่วนที่เพิ่มมาอย่างเห็นได้ชัดคือเจ้าออยตัวนี้นะครับ ออยไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าเลย นี่นะครับ เจ้าออยตัวนี้ ของ M62 มีนะครับ ส่วนเจ้า M60 ไม่มีนะครับ ถังน้ำมันเป็นพลาสติกเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ไอตัวพลาสติกกับเหล็กมันต่างกันยังไงถ้าพี่น้องคนไหนรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยให้ด้วยนะครับ รู้แต่ขับครับผม <laughs> ภายในนะครับ ดูภายในเจ้าคัน M62 หอย ลืมบอกไป นี่นะครับ หลอดไฟข้าง M62 จะมีไฟหลอดด้านข้างนะครับ ถ้าคุณเคยใช้จริง เขาจะรู้นะครับ เจ้า M60 เนี่ย มันส่อง M60 ไม่มีนะครับ มันส่องทะลุเนี่ยครับ ตอนกลางคืนมองลำบากมากครับ เจ้า M60 ไฟมันจะส่องทะลุไอ้ตรงกระจังหน้าตรงเนี้ยครับ ทะลุออกมา แล้วก็หน้ากากครับ ต่างกันนะครับ เขาเพิ่มช่องเพื่อ การ ไฟส่องสว่างจะได้ทำงานดีขึ้น นะครับ ถ้าคุณเคยใช้ M60 เขาจะรู้นะครับ ว่าตอนคืนเนี่ย ข้างๆมองลำบากนะครับ ต่างจาก เจ้า M62 เรื่องเครื่องเราก็ คร่าวๆไปก่อนครับ มาทีนี้เรื่องเกียร์ครับเรื่องเกียร์ เราไปดูเจ้า M62 60 ก่อนดีกว่า เกียร์นะครับ เจ้า M62 จะถอย4เดิน8โอ้เราต้องดูฝั่งไหน <coughs> เราต้องดูฝั่งนี้นะครับ <coughs> นี่นะครับ ไอ เกียร์ถอยก็ เข้าเกียร์4เกียร์4นี่นะครับเกียร์ตอนทำงานจริงนะครับผมพูดถึงตอนไถนะครับ ถอยเกียร์4แล้วก็ตบมานี่นะครับ ไอ้ตบมา R R นี่คือถอยนะครับ รูปเต่าก็คือเกียร์ช้า กระต่ายก็คือเกียร์เร็ว แล้วก็ นี่ครับตัวนี้คือตัวสับสองเพลา มีแค่นี้ครับ เจ้า M60 พอมาฝั่งขวา ตัวนี้คือ PTO นะครับ PTO สับมาหน้าคือ PTO อันนี้คือยกหาง ส่วนนี้คือผ่านหน้านะครับ คือผ่านหน้า อันนี้คันเร่ง นี่พวงมาลัย <laughs> ดูมุมมองครับ มุมมองของเจ้า M60 มาต่อกันที่เจ้า M62 ครับ เขาพัฒนามายังไง หนึ่งเลยครับเบาะก็ไม่เหมือนนะครับ นี่คือเบาะเจ้า M62 นี่คือเบาะเจ้า M62 นี่คือเบาะเจ้า M60 อันนี้อาจจะขาดมีขาดบ้างนะครับ พอดีรถใช้งานมานานแล้วนะครับ ขั้นแรกเลยเบาะกระชับขึ้นครับ กระชับขึ้นดีขับไม่เหนื่อยครับ พอเรามานั่งเจ้า M62 เกียร์ตรงนี้หายไปครับ ย้ายมาอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือ ตัวนี้คือเกียร์เดินหน้าถอยหลัง เราจะเดินหน้าแล้วก็ดันขึ้นนิดหนึ่ง ดันไปหน้า เราจะถอยหลังแล้วก็ดันขึ้นนิดหนึ่ง ดึงลงมาข้างหลัง ปึ๊บ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ยกเว้นเจ้าตัวสับสองเพลานะครับ นี่คือตัวเจ้าสับสองเพลาดึงขึ้น ดึงขึ้นแล้วก็หมุน คือสับสองเพลา ถ้าเราเอาลงคือ ขับเคลื่อนล้อหลังครับ จะประมาณนี้นะครับ นี่ เวลาเรา เดินหน้าถอยหลัง M62 ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ คือสับได้เลย แต่ถ้าคนที่ ถนัดกับเหยียบคลัตช์ แล้วก็เหยียบได้ครับ อ่อนนะครับ อ่อนกว่าเจ้า M60 เยอะเลย ถ้าคนเคยขับเขาจะรู้ จะประมาณนี้นะครับ ดูคร่าวๆ ท่านใดที่มีข้อสงสัย คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ หรือท่านใดมีข้อแนะนำเพิ่มเติมนอกจากนี้ สามารถคอมเมนต์ ให้ทางเราได้นะครับ ทางเราจะเก็บไปปรับปรุงแก้ไข ทางเราพร้อมรับฟังครับ สุดท้ายนี้ ขอจบคลิปการนำเสนอเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ นะครับ ลองไฟ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะ เมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ เราอย่าง